เพียงแค่เรานะครับเล่นเกมง่ายๆแบบนี้นะครับก็สามารถทำเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้แล้วนะครับถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะใครที่อยากมีรายได้เสริมจากการเล่นเกมแบบนี้นะครับได้รับเงินเข้า Wallet ด้วยดูได้ในคลิปนี้เลยนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับจากการเล่นเกมมานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมนี้เองนะครับอันนี้เป็นยอดล่าสุดเลยใครที่อยากเล่นเกมแล้วได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับแอปเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับรับเงิน หนึ่งร้อย บาทขั้นต่ำสูงสุดที่ สี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับใครที่อยากเล่นเกมแล้วได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้ดูได้ในคลิปเลยว่าวิธีการเล่นวิธีการทำเนี่ยทำอย่างไหนถึงจะได้รับเงินนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับดูในคลิปทางด้านซ้ายมือจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดตามชื่อได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็สามารถกดได้เลยนะจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปเกมนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะหรือว่ากดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของเกมนะครับก็สามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เหมือนกันนะครับจะมีวิธีการสมัครแนบไปให้ด้านล่างเลยสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะครับเรามาทำความรู้จักในส่วนของแต่ละเมนูกันก่อนว่ามันคืออะไรมันใช้งานอย่างไรบ้างนะครับเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนหมดเลยนะครับเริ่มจากตัวนี้เลยนะคือเมนูที่หนึ่งนะครับรูปโปรไฟล์ของเรานะครับคืออันแรกนะอันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของอ่ารายชื่อนะครับที่เราสมัครไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเราตั้งชื่อไว้อย่างไรนะครับในส่วนของอีเมลหรือว่า Facebook นะครับแล้วก็จะมีรหัสนะครับแล้วก็มีการออกจากระบบเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการปิดเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ในเกมต่างๆนะครับสามารถปิดเปิดได้แล้วก็การใส่รหัสเชิญอันนี้เราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความถนัดของเรานะครับไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินเนาะก็ใส่ของใครก็ได้นะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าคะแนนของเรานะครับ หนึ่งจุดแปด เอ็ม อันนี้เป็นคะแนนที่เราได้รับจากการเล่นเกมการทำภารกิจหรือการแนะนำเชิญชวนเพื่อนเข้ามานะครับก็จะเป็นคะแนนตรงนี้คะแนนตรงนี้เนี่ยจะใช้ในการแลกเป็นเงินรางวัล True Money Wallet และก็ PayPal นะครับคะแนนของเรามีเงินเท่าไหร่ก็ดูตรงนี้เลยว่ามันเท่ากับเป็นเงินบาทเท่าไหร่เนาะสามารถดูได้จากยอดตรงนี้นะครับตอนนี้ผมมี หนึ่ งจุดแปด นะครับหรือประมาณ ห้าสิบเอ็ดบาทจุดห้าหนึ่ง สตางค์เนาะอันนี้คือยอดเงินนะครับส่วนการถอนเงินก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะก็ดูตามนี้ได้เลยสำหรับวิธีการถอนเงินก็ง่ายๆเลยนะครับใส่ชื่อบัญชี Wallet แล้วก็เบอร์ Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะก็ใส่ลงไปได้เลยและประวัติการถอนเงินเรามาดูตรงนี้นะครับถอนเงินไปล่าสุดนะครับผมก็คือวันที่สามนะได้รับเงินในวันที่ห้าก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับแอปเล่นเกมแอปนี้นะใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยเมนูต่อไปนะครับก็เป็นการส่งคำเชิญนะครับหรือว่าการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับนะครับในส่วนของคะแนน หนึ่งแสนแปดพัน เหรียญทองนะครับกดคลิกเพื่อส่งคำเชิญคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์เอาไปแชร์เอาไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok โปรโมตต่อได้เลยทุกช่องทางได้เลยแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีการกดรับคะแนนฟรีด้วยนะครับห้าร้อยเหรียญทองทุกๆสามชั่วโมงนะครับก็กดรับตรงนี้เพิ่มได้ส่วนการทำคะแนนนะครับก็จะแบ่งเป็นสามอย่างนะครับหนึ่งก็คือ สองหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับแล้วก็ สามหมื่นหกพัน เหรียญแล้วก็ สี่หมื่นแปดพัน เหรียญเนาะอันนี้เราสามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะต่อไปก็จะเป็นศูนย์โบนัสนะครับตรงกล่องของขวัญนะอันนี้ก็จะมีการเช็คอินในแต่ละวันนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วันเราสามารถทำการกดเช็คอินตรงนี้เพิ่มได้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะแล้วก็จะมีในส่วนของการลองเล่นเกมโบนัสนะอันนี้จะอยู่ที่หน้าแรกเลยจะมีแอดจอยแล้วก็แท็บโบนัสนะครับเรามาดูที่อันที่หนึ่งนะครับก็จะมีตัวเกมต่างๆที่เราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำตัวภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูที่แท็บโบนัสสายเล่นเกมเนี่ยไม่ควรพลาดกดเข้ามาตรงนี้ได้มีหลากหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดเลยนะครับซึ่งตัวเกมพยายามกดเข้าไปดูตัวภารกิจก่อนการดาวน์โหลดเนาะไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าเกมนี้เนี่ยมันให้คะแนนเยอะนะครับ หนึ่งแสน สองแสน ห้าแสน หนึ่งล้านนะครับเกมนี้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญทองเนาะเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเรามาดูคำแนะนำเงื่อนไขข้อมูลเกมกันก่อนว่าภารกิจเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับถ้าภารกิจไหนที่มันจะต้องเสียตังค์ในการเลื่อนภารกิจหรือว่าในการทำภารกิจเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เราดาวน์โหลดเกมนั้นนะให้เราเลือกเกมที่มันไม่ต้องใช้เวลานานในการรับคะแนนเนาะทำเสร็จเร็วได้คะแนนเร็วอันนี้ยิ่งดีนะครับก็สามารถเลือกตามนี้ได้เลยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมในแอปนี้เลยนะระดับที่หนึ่งตรงนี้นะครับเรียงไปเรื่อยๆตามลำดับได้เลยวิธีการเล่นก็กดเข้าไปในเกมก็เลือกผลไม้ทั้งหมดสามรูปนะครับที่เหมือนกันเนาะนะครับกดจิ้มจิ้มไปเลยนะครับเล่นไม่ยากนะเล่นให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับระดับหนึ่งจะได้รับที่ห้าร้อยเหรียญทองนะครับมันก็ไม่ยากนะครับยิ่งยากในระดับสูงๆนะต่อมาที่ระดับที่สองนะครับระดับที่สองเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็เล่นเหมือนเดิมได้นะครับไม่ได้ยากอะไรนะการเล่นตรงนี้ก็กดตามรูปผลไม้ได้เลยนะครับถ้ามันยิ่งเยอะขึ้นเนี่ยก็พยายามดูในส่วนของ รูปผลไม้ต่อไปว่ามันจะกดตรงไหนได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยกดเพลินไม่ได้ดูแล้วก็มันจะจบเกมนะครับก็กดต่อไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบนะยิ่งระดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามระบบของเกมเลยยิ่งถ้าเป็นเกมเลื่อนระดับเลเวลเนี่ยก็ยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแนนเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปตามระดับเลเวลของเกมเนาะก็ลองเล่นดูนะครับประมาณนี้ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นใครที่อยากจะลองเล่นก็ดาวน์โหลดด้านล่างได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับค้นหาที่ตัว Google Play Store ก็ได้เนาะก็จะมีแอปขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับจบเกมระดับที่สองไปนะครับรับมาที่ หนึ่งพัน เหรียญทองก็กดรับไปนะโอเคนะครับก็อันนี้คือระดับที่สามแล้วนะก็ลองเล่นดูได้นะครับมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆระดับความยากนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับการทำเงิน True Money Wallet นะครับแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับตามหลักฐานที่ผมได้รับเงินเข้ามาล่าสุดเลยใครที่สนใจก็ลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดใน Google Play Store ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ